Let's get
จี เอ็ม เอ็ม ที วี Fan Day แปด in Manila
เออ เป็นครั้งแรกของใครบ้าง
ครั้งแรก
ทั้งหมดเลยป่ะทั้งหมด
เนาะ ไอ้มีคนนี้คนนี้เคยไป
เคยไปแล้วเหรอ
คนนี้เคยไป
เคยไปแล้วเคยไปฟิลิปปินส์แล้ว
เออ
คือได้ข่าวว่าแฟนฟิลิปปินส์เขาเป็นแบบว่าเฮฮาเป็นสายเฮฮาถูกไหม
แบบลุกขึ้นมาเต้นเลย
ใช่มีแต่คนบอกว่าไปฟิลิปปินส์คือแฟนคลับคือสนุกกันมาก
เออ
มากเต้นกันสุด
และจะบอกว่าไปที่นั่นทุกคนร้องเพลงได้
จริงเหรอ
มันเป็นมันเป็นแบบมันเป็นประเทศที่แบบโอ้โหทุกคนแบบสามารถร้องเพลงได้
เออ
ง่ายแล้ว
เออ
เข้าใจภาษาไทยด้วย
เออ
เลิศครับผมแฟนๆครับผมเดี๋ยวเราจะไปฟิลิปปินส์แล้วนะผมมีเซอร์ไพรส์แน่นอนครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับ
Morning จ้ะ morning
ไม่รักไม่ต้องมาแคร์ไม่ต้องมาดีกับฉัน
เธอบอกใครจ๊ะ
เพิ่งตื่นเลยครับผม
วันนี้นะครับผมก็ตื่นมาตั้งแต่หกโมงเช้านะครับออกมาวิ่งแล้วก็ไปกินอาหารเช้า แล้วก็กลับมาห้องครับ ก็ดื่มอะไรนะวิตามินเสร็จแล้วก็อาบน้ำแปรงฟันล้างหน้าล้างตาออกมาแล้วก็มาที่นี่ครับผม
ข้อสรุปคือไม่ได้นอนเนี่ยเพราะเมื่อคืนก็แยกเกือบตีหนึ่งตีสอง
จริงเหรอ
เออ
สองคนตอนนี้แบบพร้อมซ้อมเวอร์ปะ
พร้อมครับผม
ผมว่าผมใช้พลังงานตั้งแต่เช้าแล้ว
เออเนี่ยแค่แค่เรียกแค่เรียกก็ไปแล้วเนี่ยเรียกคำเดียวพร้อมไปเลย เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่า
เย่ ฮัลโหล
สวัสดีครับ
โอ้ยสดชื่นมันพร้อมหรือเปล่า มันพร้อมหรือเปล่า
พร้อมพร้อมวันนี้มีเพลงใหม่มาด้วย ใหม่ทั้งซีรีส์แล้วก็ใหม่ทั้งที่เราไม่เคยร้อง
โอ้ย
Manila, are you ready?
Yeah.
Because we are ready and I love you.
น้องซีเฮียร้องวะ
เพราะคือตั้งแต่ตอนเรียนคือต้องบอกก่อนว่าเฮียเขาซ้อมเยอะมาก ไม่ใช่ซ้อมธรรมดาด้วยกลับบ้านก็ซ้อมอยู่บนรถก็ซ้อมคือเวลาเรานั่งไปด้วยเราก็จะร้องละร้องร้องเรื่อยๆแล้ว
อุ้ยน่ารักมาก
นี่อันนี้ก็คือ
เพิ่งยินดี
ดังดังเพิ่งจบไป
ใช
อ่าดังเพิ่งเรียนจบไปแล้วเขาทำเค้กแบบเดียดังใส่ชุดครุยด้วยเอ
่ เอ้ ย
อขอบคุณมากเลยนะครับผม thank you so much
เต้นเพลงนี้เหรอสรุป เพลงนี้เหรอ
ใช่
ได้นะได้นะได้นะ
เพลงนี้ทุกคนเต้นได้เราเลยเลือกเพลง Watch Me Whip มา
เออ
Mabuhay Manila
Wow.
Two one two
เดเดครับผม
Yeah.
มาจิกา
เออ Mabuhay
Yeah.
We are excited.
Manila. Hello. Hello.
สบายดีไหม เป็นคำถามที่ยังคงวนอยู่ซ้ำๆรู้แค่เพียงเธออยู่ตรงนี้ ที่ไม่มีฉัน ชีวิตเธอเป็นไงคิดถึงกันบ้างไหม ซึ่งฉันก็คิดถึงเธออยู่ซ้ำๆผมแค่เพียงเธออยู่ตรงนี้ ที่สุขใจกว่าฉัน อยากให้เธอยิ้มได้เหมือนเก่าเหมือนตอนเรารักกัน Kinda like that.
Something like that. But if you wanna see, you can rewatch, okay?
คิดว่าเธอจะลองดูไหมรักไอ้คนอย่างฉันเธอคิดว่าเธอจะบ้าพอไหมอยากให้เรามารักกัน
หากว่าโลกนี้ไม่ใจดีกับเธอ จะมีคนนี้ที่ดีใจเสมอ ถ้าเห็นรอยยิ้มของเธอทุกครั้งที่ฉันได้เจอ ฉันก็เพลอยิ้มตามเธอทุกที
Mahal kita.
Thank you so much.
พี่ซีพี่จิมสู้ๆนะ เย้ไป
สายตา อย่าไปเผยความในใจ เก็บเอาไว้แค่ในใจที่ฉันสบตา ไม่ได้ กลัวจะได้ยินคำข้างในเพราะสายตาฉันมันโกหกไม่ได้ เธอโลกนี้ก็เปลี่ยนได้มากมาย คำว่ารักมันก็ชัดในใจเพราะเธอ Loves you, G B C.
Thank you very much.
รู้สึกดีใจที่ที่แฟนคลับแบบพลังเยอะมาก คือเขาพลังเยอะแล้วเราก็ต้องส่งกลับไปให้เขาเยอะกว่าเดิมซึ่งแบบดีมากๆก็ชอบ I love you very much.
เห็นแฟนคลับคือร้องตามได้เกือบทุกเพลงเลยนะ แล้วเรารู้สึกว่า โอ้โหเขาก็เก่งว่ะ ก็อยากจะมาอีกนะครับฟิลิปปินส์ไว้เจอกันอีกนะครับทริปหน้า
Mahal kita I love you guys three thousand.
พวกเราทุกคน enjoy แล้วก็ประทับใจกับมานิลามากๆนะครับผมแล้วหวังว่าจะกลับมาอีกนะครับผมแต่จะกลับมาเมื่อไหร่ไม่รู้ ก็เป็นเรื่องของอนาคตเรากันครับ จนถึงวันนั้นรอพวกผมนะครับผม แต่สำหรับวันนี้พวกผมขอลาตัวไปก่อน สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ตื่นแล้วไปเลย